หนูชื่อเด็กหญิงนิศาชล อัฒจรรย์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาทองบัน
วันนี้หนูจะมาสาธิตการตอนกิ่งซึ่งวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์การตอนกิ่งมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีด สอง ขุยมะพร้าวแช่น้ำพออิ่มตัว สาม ฮอร์โมนเร่งราก สี่ ผู้พู่กันสำหรับจุ่มฮอร์โมน ห้า เชือกฟาง
เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราจะไปเลือกเลือกกิ่งที่เราจะตอนกันว่าจะเป็นอย่างไรตามมาเลยค่ะ กิ่งที่จะตอนจะต้องไม่แก่เกินไปและอ่อนเกินไป สังเกตจากสีของกิ่งถ้าแก่ จะมีสีเข้มหรือดำ ถ้าเป็นกิ่งอ่อนเกินไปจะเป็นสีเขียวอ่อน และกิ่งที่พอดีจะมีสีขาวนวลไม่เป็นสีอ่อนเกินไปและดำ เมื่อเลือก เมื่อเลือกกิ่งที่พอดีได้แล้ว ต้องดูด้วยว่าลักษณะของกิ่งเป็นอย่างไร กิ่งที่เหมาะแก่การตอนจะ ต้องเป็นกิ่งกระโดงหรือคือเป็นกิ่งที่ตั้งตรง เพราะเวลารากเกิดจะได้เกิดทุกทิศทางไม่ เลือกกิ่งที่เอียงหรือนอน เพราะรากจะเกิดด้านเดียว เมื่อเลือกกิ่งที่เหมาะสมได้แล้ว เราก็จะใช้มีดคว้านรอบกิ่ง ซึ่งมีเทคนิคอยู่ว่าจะต้องคว้านรอบบริเวณใต้ตา จากนั้นคว้านอีกรอยบริเวณใต้ รอยแรกลงมา จะมากเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งที่จะตอน โดยใช้เชือกพันรอบใช้เชือกพันรอบกิ่งและที่ออกมานั้นคือความยาวของกิ่งที่คลี่ออกมาจากนั้นใช้มีดกรีดรอยขึ้นบน ลงมาลงมาหาล่างแล้วลอกเปลือกออกจากนั้นใช้สันมีดขูดลำเลียงอาหารจากแผลบน จากนั้นใช้สันมีดขูดท่อลำเลียงอาหารจากแผลบนลงล่างให้รอบกิ่งจากนั้นใช้ ใช้พู่กันจุ่มฮอร์โมนเร่งรากแล้วทารอบรอย ขั้นด้านบนปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง รอให้แห้งเราก็มาจัดการกับขุยมะพร้าวกันค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำในถุง ถ้าจะให้พอดีควรมีน้ำไหลออกมา จากนั้นพับถุงลงมา จากนั้นใช้มีดกรีด ใช้มีดกรีดกึ่งกลาง จากนั้นคลี่ออกมาแล้วนำไป หุ้มรอบรอย จากนั้นพันถุงรอบ จากนั้นใช้เชือกฟางมัดด้านบนและด้านล่าง จากนั้นใช้เชือกฟางมัดด้านบนและด้านล่าง จากนั้นเป็นการเสร็จสิ้นการตอนกิ่ง